ไกลกัน
ไม่ได้อยู่ในห้องเลย
ไม่
ที่เปิด
มีห้องแพนด้าอยู่ไหม
เสียงปกติ
ทำอะไรได้ห้องนั้น
อยู่ออมคนเดินไปเดินมา
เนี่ยเสียง
เวลาคนเดินไปเดินมา
DSS อุ้มโทรหาอาจารย์เก่ง
แพนด้าคนแรก
โทรหาคุณจางแล้วค่ะตามให้อยู่
เดี๋ยวเขาจะต้องมานั่งตรงนี้ข้างๆพี่
การดูของเครื่องนู้นนะ
จริงๆตอนนี้ก็เริ่มคุยกับเด็กทดสอบไปเรื่อยๆได้เลย
ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ก็เปิดไมค์เลยเนาะ
อาจารย์จะได้
เราจะได้
ประเด็นคือพี่จะเห็นเด็กพี่เห็นเด็กไหม
เห็น
ก็เดี๋ยว
เห็นไหมเก่งอ๋อเด็กเก่งจะตัดกล้องให้พี่ใช่ไหม
กล้องตรงนู้น
ไม่แต่คราวนี้
ไหนอะ
เดี๋ยวดิแล้วอาจารย์นุกจะได้ยินเสียงเด็กไหมเสียงการโต้ตอบอะ
ได้ยินเนี่ยเสียงเด็กเข้ามาแล้ว
แต่เด็กต้องเปิด
อ๋อ เด็กต้องมิวนะ
เด็กต้องเปิดไมค์ด้วยเพราะเราเปิดไมค์
ก็คือระหว่างนี้ต้องให้เด็กปิดไมค์ทั้งหมด
เนี่ยอันนี้เป็น เอากล้องเราขึ้น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน
สวัสดีครับ
ค่ะได้เข้ามาในซูมแล้วเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะได้ยินเสียงครูชัดไหมได้ยินเสียงครูชัดไหม
สวัสดีค่ะ
เราจะมีเสียง
ได้ยินชัดครับ
โอเค
ใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หน้าจอสูง
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรอเพื่อนนิดนึงนะ
พูดเข้ามา
รอเพื่อนนิดนึงนะคะเมื่อกี้ที่ครูเห็นในภาพมี เพื่อนเราคนหนึ่งอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยเหรอ
แต่ในนี้เราไม่เห็นเด็กคนไหน
ได้ยินเสียงชัดใช่ไหมคะทุกคนได้ยินเสียงชัดนะ
ได้ยินค่ะ
ครับ
ได้ยินค่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวในระหว่างที่เราจะดำเนินการ พูดคุยหรือปฐมนิเทศในเรื่องของความเป็นสวนดุสิตนะคะอาจจะขอให้ทุกคนปิดไมค์นะเพื่อที่ว่าเวลามีข้อซักถามเดี๋ยวค่อยเปิด สอบถามนะคะแต่ว่าตอนนี้คือเทสเสียงและส่วนใหญ่คือเสียงได้ยินชัดเจนนะคะก็เดี๋ยวอาจจะขออนุญาตให้ปิดไมค์ไว้นะคะให้มิวเสียงไว้ก่อนนะคะ คือในระหว่างนี้เนี่ยเผอิญ เพื่อนเราในรหัส63นั้นจะมี เพื่อนที่มีความพิเศษนะคะ เรียนร่วมกับพวกเราด้วยฉะนั้นเดี๋ยวทางทีมงานของสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทีเวนเองเนี่ยก็เดี๋ยวจะรอทางหน่วยงาน DSS นะคะที่จะมา เป็นล่ามภาษามือนะคะที่จะถ่ายทอดในสิ่งที่เป็นสาระความรู้ต่างๆที่ให้กับนักศึกษาได้ทราบด้วยนะคะ
อันนี้ร้อยกว่า
แต่นี่ดูเครื่องนี้ของเครื่องนู้น
ไม่สนับสนุน เด็กที่วันศุกร์
ใช่
วันเสาร์กับสี่เป็นของวันศุกร์แต่สี่จะเป็นโค้ดของที่มีอาจารย์
คือในระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะดูนิดนึงนะคะว่ามีผู้เข้าใช้ใน ระบบ Zoom เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะในรายวิชาของ ความเป็นสวนดุสิตนะคะก็จริงๆในตอนเรียนทั้งหมดเนี่ย จะมีเป็นพันคนเลยนะคะที่เราจะต้อง เจอกันแล้วก็พูดคุยกันนะคะแล้วก็อาจจะมีเพื่อนบางส่วนที่อาจจะยัง ไม่ได้เข้าใช้ Zoom ในเวลานี้นะคะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะ รอเพื่อนอีกสักนิดนึงนะคะเพื่อที่ว่าจะได้รับทราบในเรื่องของ รายละเอียดของรายวิชาความเป็นสวนดุสิตพร้อมๆกันนะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาไม่นานนะเพราะว่าทราบว่ามีหลายๆท่านก็ อาจจะต้องเรียนออนไลน์ที่มีช่วงระยะเวลาที่ชนกันอยู่นะคะ
คุณจ้างห้อง หรอมันไม่อยู่ ได้ได้
ค่ะ ก็เดี๋ยวครูจะพูดไปคร่าวๆก่อนเนาะว่ากระบวนการในการที่เราจะต้องเตรียมตัวก่อนที่จะ เข้าเรียนในรายวิชาของความเป็นสวนดุสิตนะคะมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยตอนนี้ทุกคนก็คือ เข้ามาตอนนี้จำนวนผู้เข้ามาประมาณ240คนแล้วนะคะเราก็คาดหวังว่าวันนี้จะเข้าฟังพร้อมๆกันอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่า500คนนะคะประมาณ500คน เดี๋ยวรอเพื่อนอีกนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ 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 ใช่ อาจารย์บอกให้เพื่อนพร้อมให้เพื่อนมา ให้เพื่อนสกิดเพื่อน
วิธีการเข้าซูมนะคะบางเพื่อนบางคนยังไม่ทราบเนี่ยยังไงถ้าเกิดใครเข้าซูมได้แล้วเนี่ยรบกวนแจ้งเพื่อนนิดนึงนะว่าเข้าลิงก์ทางด้านไหนช่องทางไหนจริงๆเราแจ้งลิงก์ไว้หลายช่องทางนะคะ อาจารย์มาพอดีสวัสดีค่ะอาจารย์
กรณีศูนย์การศึกษาอาจารย์สาระสอนป่ะนะ
ค่ะก็ วันนี้นะคะเราจะปฐมนิเทศในรายวิชาความเป็นสวนดุสิตเนี่ยผ่านในช่องทางของระบบซูม
แล้วคือยังไงคนที่ประสานอาจารย์สาระ
นะคะโดยระบบ Zoom ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะสื่อสารนะคะเป็นช่องทางออนไลน์ที่สามารถที่จะสื่อสารกับทางอาจารย์ผู้สอนนะคะรวมถึงทางสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนเองได้ในวันนี้นะคะเผื่อมีข้อสงสัยหรือมีข้อซักถามอะไรก็นักศึกษาก็สามารถที่จะสอบถามได้นะคะ ในช่วงเวลาที่เราจะปฐมนิเทศเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็คงจะ ให้ทาง นักศึกษาเองเนี่ยได้เข้าไปในส่วนของหน่วยที่1นะคะซึ่งเดี๋ยวทางท่านผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะคะท่านผศ.ดร.จิตวิมลก็คงจะมา ชี้แจงนะคะทำความเข้าใจในเรื่องของรายละเอียดของรายวิชาให้กับนักศึกษาทราบนะคะโดยที่ เนื้อหาสาระของแต่ละ หน่วยในการที่นักศึกษาจะต้องทราบนั้นเนี่ยมันจะมีหลายส่วนอยู่ด้วยกันนะคะโดยที่ แต่ละส่วนนั้นนักศึกษาก็คือจะต้องรู้ว่า แต่ละหน่วยที่เรียนนั่นคือเรียนไปแล้วนักศึกษาจะได้รับอะไรนะคะแล้วก็ผลที่ได้ท้ายสุดแล้วเนี่ย แน่นอนคือทุกคนก็คาดหวังจะได้เกรดเนาะคือเกรดหรือผลการเรียนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการอยู่แล้วฉะนั้นครูก็มองว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องถ้าเราอยากได้เกรดดีๆเนี่ยเราก็คงจะต้อง ตั้งใจนะคะตั้งแต่ตอนเริ่มของการที่จะศึกษาในแต่ละรายวิชานะคะที่เราได้ลงทะเบียนไป ก่อนอื่นนะคะตอนนี้เข้ามาประมาณ200กว่าคนละ คิดว่าส่วนใหญ่ ก็คงจะลงทะเบียนเรียนในเทอมภาคการศึกษาที่1นะคะ2563ครบเรียบร้อยแล้วล่ะเพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ย คงจะ ตอนนี้ก็คือจะต้อง ติดตามและถ้าเกิดใครยังไม่ได้ลงทะเบียนเรียนนะคะต้องติดตามแล้วว่ามันมีช่องทางอะไรบ้างนะคะหรือว่าการลงทะเบียนเรียนนี้คือจะลงทะเบียนเรียนด้วยช่องทางไหนบ้างนะคะแต่ว่าคาดว่าตอนนี้ส่วนใหญ่คงลงทะเบียนเรียนครบหมดละนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเรียนนะคะนี่ครู กล่าวให้พูดให้ฟังนอกเรื่องไปนิดนึงสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเรียน ในช่วงเวลาที่สามารถลงทะเบียนเรียนได้ก็คือช่วงนี้แหละค่ะจนถึง วันที่30 สิงหาคมนะคะยังสามารถที่จะลงทะเบียนเพิ่มรายวิชา นะคะตามที่เราอย่างเช่นหลักสูตรกำหนดไว้ให้ลงทะเบียนเรียน6รายวิชาตอนนี้เราอาจจะลงไปแล้วแค่5นะคะก็ช่วงนี้สามารถที่จะเพิ่มรายวิชาที่6ได้ นะคะพอหลังจากช่วงนี้ไปเนี่ยมันก็จะมีอีกช่วงหนึ่งของการลงทะเบียนเรียนล่าช้าซึ่งในสิ่งที่ครูพูดในวันนี้เนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของกิจกรรมวิชาการนะคะเป็นเรื่องที่นักศึกษาจะต้องทราบว่านักศึกษานั้นมีกระบวนการในการที่จะดำเนินการในแต่ละภาคการศึกษาอย่างไรบ้างนะคะ ระบบของที่มหาวิทยาลัยใช้นะคะ จะมี2ส่วนด้วยกัน ระบบแรกคือระบบ Academic ก็คือจะเป็นเรื่องของระบบการลงทะเบียนเรียน นะคะกับระบบที่2นะคะคือระบบ WBSC วันนี้แหละค่ะที่เราจะ ได้เรียนรู้ในเรื่องของระบบ WBSC แล้วก็สามารถที่จะรู้ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆว่ารายวิชาต่างๆที่ได้นำรายวิชาใส่เข้าไว้ใน WBSC นะมีรายวิชาอะไรบ้างคือทุกรายวิชาเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปดูได้ในระบบ WBSC นะคะ อาจารย์ผู้สอนก็จะนำเนื้อหาสาระต่างๆนะคะใส่เข้าไว้ในระบบ WBSC เราในส่วนของนักศึกษาก็มีหน้าที่ในการที่จะไป ศึกษาค้นคว้านะคะไปรับใบงานหรือว่าไปดูว่ารายละเอียดของการสั่งงานของอาจารย์ใน WBSC นั้นมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็นำส่งงานให้อาจารย์ตามที่อาจารย์กำหนดไว้ในระยะเวลาต่างๆทีนี้สำหรับระบบ WBSC เนี่ย รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวครูจะ โชว์หน้าจอของระบบ WBSC ให้นักศึกษาดูนะคะว่า WBSC นั้นมีหน้าตายังไง ก่อนอื่นต้องถามว่าเราคุ้นหรือยัง WBSC หน้าตาเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวลองดูนะคะเดี๋ยวลองให้ทางทีมงานช่วยขึ้นหน้าจอ WBSC ให้ดูนิดนึงนะคะ
แต่ก็ ค่ะ
อันนี้คือ WBSC นะคะ WBSC ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบการใช้งานอย่างที่ครูพูดให้ฟังนะคะว่า ทุกรายวิชานะคะจะถูกบรรจุเนื้อหาข้อมูลต่างๆเข้ามาไว้ใน WBSC ความเป็นสวนดุสิตก็เป็นอีกหนึ่งรายวิชา นะคะของวิชา GE ที่จะถูกบรรจุเข้าไว้ในระบบ WBSC เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยสามารถค้นคว้านะคะศึกษาข้อมูลต่างๆรายละเอียดในแต่ละหน่วยได้ด้วยตนเอง วิธีการเข้าใช้งาน วิธีการเข้าใช้นะคะ เมื่อเราเข้าสู่ระบบ WBSC แล้วนะคะการลิงก์เข้าสู่ระบบนั้นมีหลายช่องทางจะเข้าจากช่องทางที่เป็น เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยสวนดุสิตก็ได้นะคะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเป็นระบบ WBSC เมื่อคลิกเข้าไปแล้วในหน้าจอก็จะโชว์มาอย่างที่เราเห็นอยู่นะคะนักศึกษาเห็นไหมเห็นหน้าจอ WBSC ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ยังไม่เห็นเหรอคะ เห็นไหมลูก
ไม่เห็น
เดี๋ยวสักครู่นะ ท่านอื่นเห็นไหมลูกท่านอื่นเห็นไหม เห็นหน้าจอ WBSC ไหมคะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นค่ะไม่เห็นเลยค่ะ
ยัง ยังไม่เห็นครับอาจารย์
ไม่เห็นค่ะหน้าจอดำค่ะ
หน้าจอดำนะโอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะแต่ได้ยินเสียงที่ครูพูดให้ฟังใช่ไหมคะได้ยินเสียงชัดนะ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเค
เห็นแล้วครับผมสไลด์แล้วครับ
ช้านิดนึงช้านิดนึงนะ ช้านิดนึงช้านิดนึง โอเคอันนี้คือหน้าตาของ WBSC นะคะหน้าตาของ WBSC ซึ่ง เคยเข้าไปบ้างหรือยังเคยเข้าไปบ้างหรือยัง
เคยครับ
เสียงที่อยู่
เคยแล้ว
เคย
มีหลายๆคนเคยเข้าแล้วใน 200กว่าคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะถ้าใครยังไม่เคยเข้านะคะวันนี้ต้องเข้าแล้วนะเพราะว่าวันนี้เป็นครั้งแรกนะคะในรายวิชาความเป็นสวนดุสิตที่เราจะเรียนผ่านระบบ
เคยแล้วครับผม
on air นะคะ on air อย่างที่บอกนะว่ามหาวิทยาลัยตอนนี้คือเน้น on air เป็นหลักนะคะออนไลน์บ้างนะคะ on-site อาจจะมีบ้างในบางครั้งฉะนั้น ความเป็นสวนดุสิตเน้น on air เป็นหลัก นะคะ โดยหน่วยที่1เนี่ยแน่นอนนะคะวันนี้ทุกคนจะต้องรู้แล้วว่าหน่วยที่1เนี่ย งานเป็นยังไง สิ่งที่เราจะต้องศึกษามีอะไรบ้างซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวรอสักครู่นะคะรอสักครู่ในเรื่องของรายละเอียดของ detail อันนี้ครูเกริ่นนำก่อนนะคะมานำพาพวกเราเพื่อที่อยากจะเข้าไปดูใน WBSC ก่อนว่า WBSC นั้นมีอะไรบ้างนะคะ หลังจากที่เห็นหน้าจอนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ใน200กว่าคนที่อยู่ที่หน้าจอครูลองเข้าไป WBSC ดูก็ได้นะคะ User ก็คือ User Password ในการเข้าใช้ อินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัยนะคะลองเข้าไปดูก่อนเราจะได้เห็นหน้าจอพร้อมๆกันนะคะเราจะได้เห็นหน้าจอพร้อมกันว่าในหน้าจอของ WBSC เนี่ยที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คือทุกคนสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลในแต่ละรายวิชาได้ไหมลอง test ดูนะคะเดี๋ยวครูจะให้ช่วงเวลาสัก5นาทีในการที่จะลองสับหน้าจอนะคะสับหน้าจอกลับเข้าไปที่ WBSC เพื่อที่จะลองไปดูว่า รายวิชาอย่างเช่นความเป็นสวนดุสิตตอนนี้หน่วยที่1เนี่ยตอนนี้รายวิชานี้ได้มีรายละเอียด นะคะคำอธิบายรายวิชาเนื้อหาของหน่วยที่1โชว์ขึ้นมาใน WBSC แล้ว
หน้าจอให้ดู อาจารย์ลอง เข้าไป
นะคะลองเข้าไปดูก่อนนะคะเดี๋ยวครูให้เวลา5นาทีในการที่จะลองทดลองเข้าในระบบก่อนนะคะ
โอเค หน้าจอจากจอ
ทีนี้หลังจากที่เข้าไปแล้วสมมตินะคะเข้าไปแล้วล็อกอินเข้าไปแล้วหน้าจอจะเป็นยังไง นะคะลองดูนิดนึง นะคะหน้าจอใน WSC ก็จะมีเห็นไหมคะจะมีในเรื่องของมีข่าวและประกาศนะคะรายวิชารายละเอียดต่างๆเนี่ยเมื่อล็อกอินเข้าไปแล้วหน้าจอก่อนที่จะล็อกอินเห็นไหมคะเขาจะมีในเรื่องของข่าวประกาศขึ้นมาอันนี้คือเราสามารถที่จะดูได้ แต่เมื่อล็อกอินเข้าไปอยู่ในหน้าจอของตัวเองแล้วนะคะ ล็อกอินเข้าไปอยู่ในหน้าจอของตัวเองแล้วจะขึ้นเป็นคอร์สหรือว่า My Course นะคะ My Course ของตัวเองว่า My Course ของตัวเองนั้น เป็นรายวิชาอะไรบ้าง นะคะในแต่ละภาคการศึกษาอย่างเช่นในภาคการศึกษาที่ 1/2563 ในภาคการศึกษานี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของวิชาความเป็นสวนดุสิตนะคะรหัสวิชาเขาจะโชว์ขึ้นมานะเป็น1500201นะคะความเป็นสวนดุสิต เมื่อเราคลิกเข้าไปนะคะเราคลิกเข้าไปนะคะคลิกเข้าไปที่ในความเป็นสวนดุสิต ก็จะแสดงหน้าจอที่เป็นรายละเอียดของความเป็นสวนดุสิตให้พวกเราเห็นนะคะอย่างเช่นมีอะไรบ้างล่ะที่เราเห็นก็จะมีไฟล์ต่างๆนะคะไฟล์เอกสารประกอบการเรียนนะคะ ดูว่าเนื้อหารายวิชาอาจจะเป็นอาจารย์เขาอาจจะแนบใบงานไว้นะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการให้เรา แอสไซน์งานไว้แล้วก็ให้เราทำงานส่งเข้ามานะคะในแต่ละรายวิชาที่อาจารย์กำหนด เพราะอย่างที่ครูบอกว่าความเป็นสวนดุสิตเป็นหนึ่งในรายวิชา GE ฉะนั้นในเทอมนี้เนี่ยเราอาจจะมีรายวิชา GE ที่เราลงทะเบียนเรียนมากกว่า 1 รายวิชานะคะอาจจะลงทะเบียนเรียนไว้2รายวิชาเนาะแล้วก็มีรายวิชาที่เป็นรายวิชาเฉพาะของแต่ละหลักสูตรอีกฉะนั้นทุกรายวิชาก็คือจะถูกนำมาแสดงในหน้าจอของ WBSC นะคะเราสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดของรายวิชาต่างๆได้รวมถึงคู่มือการใช้งาน WBSC ด้วยนะคะจะอยู่ในหน้าจอแรกนะคะว่าคู่มือการใช้งานเนี่ยสำหรับนักศึกษาเองเนี่ยนักศึกษาเข้าไปใช้ยังไง มีวิธีการมีขั้นตอนบอกนะคะ ทีนี้นอกเหนือจาก ส่วนของ WBSC แล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะอันนี้เป็น user password นะคะเพื่อที่ให้นักศึกษาเข้าใช้นะ หลังจากที่เราเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ขอหน้าจอถัดไปค่ะ เนี่ยจะเป็นวิชาในส่วนของความเป็นสวนดุสิตนะคะว่าพอคลิกในส่วนของความเป็นสวนดุสิตเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าจอจะเข้าไปเห็นไหมมันจะมีรูปวิวสวยๆนะคะรูปวิวสวยๆ บรรยากาศภายในมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็จะมีเอกสารมีรายละเอียดของรายวิชาความเป็นสวนดุสิตเอกสารประกอบการเรียนนะคะในรายวิชาความเป็นสวนดุสิตนะคะแล้วก็มีไฟล์อย่างที่ครูบอกก็คืออาจารย์เขาก็จะแนบไฟล์ต่างๆนะคะลิงก์ไว้อย่างเช่นแต่ละหน่วยการเรียนรู้อย่างเช่นวันนี้หน่วยการเรียนรู้แรกของเราเดี๋ยวเราจะค่อยนำพานักศึกษาเข้าไปว่าเอ๊ะหน่วยการเรียนรู้ที่1เนี่ยนักศึกษาจะต้องรู้อะไรบ้าง แล้วก็แต่ละหน่วยการเรียนรู้ตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งสิ้นสุดสัปดาห์ที่15เนี่ยนักศึกษาจะได้รับอะไรบ้างในการที่จะเข้ามาเรียนในเรื่องของรายวิชาความเป็นสวนดุสิตนะคะอันนี้ก็คือในเบื้องต้นของวิชาความเป็นสวนดุสิตทีนี้ ครูลืมแจ้งไปว่าหลายๆคนนะคะอาจจะลงทะเบียนเรียนในรายวิชาตอนเรียนหนึ่งแต่ว่าตอนนี้เราได้มีการปรับเปลี่ยนตอนเรียนนะคะเดี๋ยวจะให้โชว์ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนตอนเรียนนิดนึงนะคะสำหรับนักศึกษานะคะที่ลงทะเบียนเรียน นะคะ ในตอนเรียน SA นะคะ S สิงคโปร์นะคะ SA นะ ตอนเรียนเดิมคือ SA นะคะ ตอนนี้ทางสำนักส่งเสริมวิชาการเนี่ยปรับเปลี่ยนตอนเรียนใหม่ให้นะคะ ให้เราไปอยู่ในตอนเรียน T1 นะคะ S จาก SA นะ SA ตอนเรียนใหม่ของเราคือตอนนี้เป็นตอนเรียน T1 ฉะนั้นเวลาเราจะส่งงานนะคะกลุ่มที่ลงทะเบียนเรียนในตอนเรียน SA ทั้งหมด นะคะต่อจากนี้ไปจะต้องส่งงานในตอนเรียน T1 T Thailand นะคะ T1 กลุ่มที่ลงทะเบียนเรียนนะคะนักศึกษาคนใดก็แล้วแต่ที่ลงทะเบียนเรียนตอนเรียน SB นะคะ กลุ่มนี้นะคะ ถูกเปลี่ยนตอนเรียนใหม่เป็นตอนเรียน U1 ฉะนั้นทุกครั้งที่ส่งงานจะต้องส่งงานในตอนเรียน U1 นะคะ ตอนเรียนที่ 3 ตอนเรียน X1 หรือ X1 นะคะ ถูกปรับเปลี่ยนตอนเรียนใหม่เป็นตอนเรียน Q1 นะคะแล้วก็ตอนเรียนที่ 4 Y1 ถูกปรับตอนเรียนใหม่เป็นตอนเรียน R1 นะคะแล้วก็ตอนเรียนสุดท้ายตอนเรียนที่ 5 ค่ะตอนเรียน C1 หรือตัว Z ของเรานะคะ C1 ถูกปรับเปลี่ยนเป็นตอนเรียน S1 นะคะฉะนั้นนักศึกษาที่อยู่ในตอนเรียนเดิม นะเวลาเราจะเข้าไปส่งงานอาจารย์นะคะหรือว่าจะดำเนินการ รับงานใบงานต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องอยู่ในตอนเรียนใหม่ที่ถูกปรับเปลี่ยนให้นะคะเป็นตอนเรียน T1 U1 Q1 R1 แล้วก็ S1 นะคะอันนี้คือ 5 ตอนเรียนที่มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตอนเรียนในรายวิชาความเป็นสวนดุสิต นะคะ ทีนี้ นอกเหนือจากตอนเรียนแล้ว แล้วสิ่งที่เราจะต้องรู้อีกมีอะไรบ้างนะคะ เกรดต่างๆเนี่ยตอนนี้ครูจะยังไม่พูดให้ฟังนะคะแต่ว่า บอกไว้ก่อนเลยว่าสิ่งที่จำเป็นนะคะสิ่งที่จำเป็นในเนื้อหาต่างๆเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้พูดถึงนะเดี๋ยวรอทางท่านผอ.ท่านมานำเสนอให้ฟังว่า เอ๊ะเราจะต้องรู้อะไรบ้าง เกรดเหล่านี้ก็คือเป็นเกรดพื้นฐานนะคะที่ทุกคนรู้แหละว่าเรา อยากได้เป็น A นะซะส่วนใหญ่นะคะแต่เกรดของเราเนี่ยมีตั้งแต่ A จนถึง F นะคะรายวิชา GE เนี่ย นะคะรายวิชา GE นะคะถ้าสมมุติว่าตกนะ แน่นอนก็คือต้องลงทะเบียนเรียนใหม่ นะคะลงทะเบียนเรียนใหม่นะคะโดยถามว่าอ้าวแล้วถ้าสมมุติว่า เกรดของเราเนี่ยเป็นตัวอื่นล่ะที่ไม่ใช่ A ถึง F เป็นตัวอื่นได้ไหม เป็นไปได้เพราะว่ารายวิชา GE ที่เป็นความเป็นสวนดุสิตเนี่ยเราเนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่มีการประเมินชิ้นงานท้ายสุดนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยู่ในซูมวันนี้เราก็จะรู้แหละว่าชิ้นงานสุดท้ายนะคะที่ทาง เราจะต้องจัดทำนะคะนักศึกษาจะต้องจัดทำเพื่อที่ให้ผลการประเมินอย่างเมื่อกี้ที่ครูโชว์ให้ดูนะว่าตั้งแต่ A จนถึง F ซึ่ง F เนี่ยไม่มีใครอยากได้หรอกนะคะชิ้นงานสุดท้ายของความเป็นสวนดุสิต นะคะเราจะต้องทำเรื่องอะไรเราจะต้องทำอะไรฉะนั้นวันนี้เราต้องฟังให้ตลอด นะคะเพราะตอนนี้ครูจะยังไม่บอกนะว่าชิ้นงานสุดท้ายในสิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไรเพราะว่าวิชานี้จะไม่มีการสอบ นะคะดีไหมไม่มีการสอบดีไหม อาจจะไม่ดีอาจจะอยากสอบนะ วิชานี้จะไม่มีการสอบแต่จะต้องทำงานนะคะทำงานส่งให้อาจารย์เพื่อให้อาจารย์ประเมินและจะต้องมี1ชิ้นงานที่จะต้องทำนะคะเพื่อเป็นการประเมินว่าหลังจากที่เรียนวิชาความเป็นสวนดุสิตมาแล้วเนี่ย เราได้อะไรนะคะ เราได้อะไรบ้างจากรายวิชานี้หรือหลังจากที่เรียนความเป็นสวนดุสิตไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะดำเนินการผลิตนวัตกรรมอะไรขึ้นมาได้สัก1ชิ้นนะคะเพื่อเป็นการวัดว่าสิ่งที่เราเรียนไปเนี่ยสามารถที่จะ นำไปใช้ ในสิ่งที่จะก่อเกิดประโยชน์ให้กับตัวเราได้นะคะฉะนั้น ไม่มีการสอบก็จริงแต่ต้องมีการจัดทำชิ้นงานที่เป็นนวัตกรรมซึ่ง ถามว่าแล้วนวัตกรรมอะไรล่ะคะอาจารย์ ก็ ยังไม่บอกนะคะเดี๋ยวจะบอกตอนท้ายช่วงเวลาเนี่ยแหละนะคะเดี๋ยวทางท่านผอ.ก็คงจะมาบอกว่านวัตกรรมหรือชิ้นงานที่จะต้องทำนั้นเป็นชิ้นงานอะไร ทีนี้ ครูเกริ่นนิดนึงว่า ความเป็นสวนดุสิตเนี่ย รายวิชานี้อาจจะต่างจากรายวิชาอื่นนะคะที่เราลงทะเบียนเรียนเพราะว่าเป็นรายวิชาที่มีหลายหน่วยการเรียนรู้ประกอบกัน นะคะ รายวิชาอื่นๆที่เราลงทะเบียนเรียนมานั้นอาจจะเป็นโอเคในหนึ่งรายวิชานะหนึ่งตอนนะคะอาจารย์ผู้สอนเขาก็จะมีในเรื่องของ เนื้อหานะคะเนื้อหาต่างๆหรือว่าสิ่งที่นักศึกษาจะต้องทราบตั้งแต่1 2 3 4 5ไล่มาตั้งแต่สัปดาห์ที่1จนถึงสัปดาห์ที่15นะคะอาจารย์ผู้สอนก็จะเป็นอาจารย์ผู้สอนท่านเดิมนั่นแหละนะคะแต่ว่าอาจจะมีการแอสไซน์งานให้แล้วก็ให้นักศึกษาไปทำอันนั้นคือรายวิชาอื่นแต่พอเป็นความเป็นสวนดุสิตเนี่ย นะคะ สิ่งที่ special หรือพิเศษมากกว่าวิชาอื่นๆเลยก็คือในหนึ่งรายวิชาเนี่ยมีทั้งหมด14 unit ด้วยกัน นะ14 unit นะฉะนั้นใน14 unit เนี่ยนะคะแต่ละ unit เนี่ยถามว่าพลาดได้ไหมพลาดการเข้าเรียนได้ไหมนะคะพลาดการศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองได้ไหม มันไม่ควรพลาดเลยเพราะว่าในแต่ละ unit นั้นมีงานนะคะแล้วก็มีสิ่งที่นักศึกษาจะต้องส่งให้กับท่านอาจารย์ผู้สอนที่ดูแลรับผิดชอบแต่ละ unit ด้วยนะคะ ทางทีมงานของสวทเองหรือว่าทางท่านอาจารย์ผู้สอนเองเนี่ยก็ทราบเนาะว่าเราก็ไม่อยากที่จะให้นักศึกษา มีงานหลายชิ้นไม่อยากที่ให้มีงานหนักนะคะเพราะว่าก็เข้าใจในเรื่องของ อุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือประกอบต่างๆนะคะแต่ก็ยังไงก็แล้วแต่คือ ยังคงต้องมีงานเพราะไม่งั้นคือเราจะประเมินไม่ได้ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสิ่งที่นักศึกษาเรียนไปเนี่ยนักศึกษาทราบอะไรนะคะนักศึกษาได้รับอะไรจากการเรียนในครั้งนี้นะคะฉะนั้น ในแต่ละหน่วยที่บอกเนี่ยว่า1รายวิชาเนี่ยมี14หน่วยนะคะแต่ละหน่วยมีอะไรบ้างนะคะคร่าวๆอย่างเช่นหน่วยที่1ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะเป็นหน่วยแรกเลยที่นักศึกษาจะต้องรู้อะไร นะคะ